มาแล้วที่ดินวิวภูเขาสวยๆนะครับผมขนาดกำลังดีเลยสามไร่นะครับผมเนี่ยได้วิวภูเขาแบบนี้เลยนะครับผมมีเพื่อนบ้านรายล้อมนะมีเพื่อนบ้านรายล้อมนะเขาปลูกบ้านชายภูเขากันอ่าอ่าแปลงนี้เป็นโครงการจัดสรรที่ดินแบ่งขายนะครับผมมีทั้งหมดเก้าแปลงนะครับผมณตอนนี้เหลือแค่สามแปลงสุดท้ายนะครับผมขายไปหกแปลงแล้วนะขายไปหกแปลงเหลือสามแปลงสุดท้ายนะครับผมล็อกละสามไร่น้ำไฟน้ำต่อท่อไปเรียบร้อยนะครับผมไฟฟ้าเดินไปหน้าแปลงทุกแปลงนะครับผมไฟฟ้ามีหน้าแปลงทุกแปลงแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงสามารถมาปลูกบ้านได้เลยนะครับผมปลูกบ้านได้เลยเหมาะมากๆนะครับผมไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยแปลงที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมอ่าห่างจากกรุงเทพก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเดินทางประมาณสักเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับผมแบบไม่รีบนะเกือบเกือบสองชั่วโมงนะถ้าปลูกบ้านไปพักผ่อนมีวิวภูเขาโล่งๆโปร่งๆนะไม่แออัดไม่วุ่นวายก็แปลงนี้นะครับผมอ่านี่เป็นถนนโครงการนะครับผมโครงการตัดผ่านนะถนนเนี้ยหกเมตรนะครับผมตัดกลางเลยหกเมตรนะจะมีซ้ายมีขวานะครับผมทุกแปลงติดถนนสาธารณะหมดนะครับผมจะมีบางแปลงติดสองด้านนะครับผมอ่าเนี่ยหกเมตรนะครับผมหญ้ามันขึ้นหน่อยมันเลยดูรกนะครับผมแต่รถจอดอยู่ไหนเห็นไหมครึ่งครึ่งเดียวเองนะจะมีครึ่งหนึ่งนะหกเมตรกว้างกว้างขวางรับรองกว้างขวางแน่นอนไม่อ่าสะดวกสบายนะพูดง่ายๆคือสะดวกสบายไม่แออัดนะครับผมนี่ดินก็เป็นดินดำนะเหมาะกับการเพาะปลูกเนี่ยเห็นไหมอันนี้ฝนเพิ่งตกไปเลยนะครับผมฝนเพิ่งตกช่ำๆชุ่มๆไปเลยนี่เห็นไหมเห็นดินดำไหมนี่มันเป็นดินดำดินดำเลยนี่ดินเนี้ยเหมาะกับปลูกต้นไม้เลยนะครับผมนี่ปนเหนียวหน่อยๆนะครับผมมีทรายปนนิดๆนะครับผมแต่ว่าปลูกต้นไม้เนี่ยดีเลยนะครับผมมะม่วงกล้วยนะที่เขาลงอ่ะมะม่วงกล้วยเอ่อพุทราขนุนชมพู่ลิ้นจี่ปลูกได้หมดนะครับผมดินแบบนี้ปลูกได้หมดเลยอ่านี่นี่เห็นลมไหมเห็นลมไหมเนี่ยก็จะมีลมปลอยๆอยู่เรื่อยๆนะครับผมสังเกตที่ธงสะบัดนะเนี่ยสังเกตที่หญ้าพัดปลิวสวัยนะครับผมเนี่ยวันนี้ก็พามาชมแบบน้ำจิ้มนะครับผมอ่าใครอยากชมคลิปเต็มก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ นะครับผมหรือจะสแกน add ไลน์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับผมใครสะดวกช่องทางไหนติดต่อได้ช่องทางนั้นนะครับผมอยากชมคลิปเพิ่มเติมก็ติดต่อมาขอได้เลยนะครับผมเรามีคลิปอยู่ใน YouTube นะครับผม YouTube สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะครับผมใครหาไม่เจอทักมาถามได้โทรมาถามได้นะครับผมอ่าใครอยากได้ที่ปลูกบ้านวิวภูเขาสวยๆแบบนี้ก็ลองดูนะครับผมขนาดสามไร่นะอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีอ่าวันนี้ก็มาให้ชมกันนะครับผมไปแล้ว